พี่ท็อปพูดดังนิดนึงนะ
อ่า test หน่อยครับ test หน่อยครับ หรือต้องอย่างนี้ฮะ
ไม่เป็นไรไม่ต้อง
นั่งไม่ดีกว่าอีกเหรอ
เกรงว่าจะถาม
พี่ท็อปวันนี้ไปเอาย่างเอาย่าง
ไปช่องแปดอะค่ะเด่นไปไหมคะ
ต้องให้ซีน
เป็นนโยบายนิดนึงค่ะ
อ่ะท็อปถือไม้ช่องสามเลย
เออ ไม่ต้องแล้วนะอัพเลยไป
ไปเป็นเจมส์จีนะ
ได้เลยจ้า
ได้ทุกคนไหมครับ นะคะอาพี่ท็อปวันนี้มาได้ออกมาออกงานอีเวนต์เนาะ
ครับ
ห่างหายไปนานเหมือนกัน
พรีเซนเตอร์
โอ้ยนานมากครับครับ
เออแล้วเป็นพรีเซนเตอร์ด้วยรู้สึกไงบ้าง
ใช่ครับ ตื่นเต้นมากครับ นี่ยังตื่นเต้นอยู่เลยครับ
เออ
จริงๆตอนอยู่หลังเวทีแบบโหยังคุยกับเข้มเลยเฮ้ยตื่นเต้นมากเข้มบอกตื่นเต้นเหมือนกันใช่
ครับผม
เราก็แบบยังคิดว่าเออเราออกอีเวนต์มาหลายครั้งแล้วแต่ว่ามันอาจจะห่างหน่อยแต่ครั้งนี้อาจจะเป็นพรีเซนเตอร์ด้วยก็เลยตื่นเต้นมาก
จากผู้ใช้จริง
แต่คนเห็นลุคแล้วเปลี่ยนไป
ครับ ก็เหมือนจริงๆแล้วการที่เป็นพรีเซนเตอร์ J Hair เนี่ยก็ปรับเปลี่ยน เอ่อหลายอย่างครับ โดยเฉพาะลุคของเรานะครับก็มีการไว้หนวดอะไรเงี้ยครับ ก็จะปรับให้มีความเข้มมีความเอ่อดูโตขึ้น ดูเป็นลุคที่เปลี่ยนไป เพราะว่า เหมือน J Hair Serum เนี่ยเขาขึ้นชื่อเรื่องหนวด ครับผมแล้วก็ผมเพราะฉะนั้นเป็นผู้เชี่ยวชาญทางด้านเส้นผมอย่างแท้จริงครับ ทุกอย่างไม่ว่าจะเป็น ผมคิ้วหนวดอะไรเงี้ยครับ ต่อไปก็อาจจะมีผลิตภัณฑ์อื่น ๆ อีกอะไรเงี้ยครับ ก็เลยเราก็รู้สึกว่ามัน มันเหมาะกับตัวเรามาก เพราะว่าผมเองจริงๆแล้วผมเป็นคนที่ชอบไว้หนวดอยู่แล้ว เพียงแต่ว่าโดยลุคเวลาการทำงานเนี่ย character ของตัวละครหรือแม้กระทั่งมาออกอีเวนต์ก็ตามอาจจะ โกนอะไรเงี้ยครับเป็นอีกแบบหนึ่งนั้นก็ดีใจมากที่เอ่อเราได้เหมือนเป็นเป็นตัวของตัวเองมากขึ้น
ฝากสักหน่อย
อันนี้ที่ได้มาคือได้มาเพราะเจแฮร์ เรา
คือมีพื้นฐานอยู่แล้วครับ แต่ว่าคือผมเรียนอย่างนี้ว่าคือหนวดคนเราเนี่ยมันจะไม่ได้ต่อกันจนเสมอกันอะไรเงี้ยครับ แต่ว่า J Hair เนี่ยก็ช่วยทำให้หนวดของเราช่วงที่แหว่งเนี่ยเอ่อขึ้นครับเต็มขึ้นครับ
เต็มขึ้น
ลุคเปลี่ยน feedback เป็นไงบ้างคะพี่
ก็ดีนะครับครับ ตอนแรกตอนแรกผมยังคิดเลยว่า เอ๊ะคนจะเข้าใจไหมอะไรเงี้ย เพราะว่าคือจริงๆแล้วมันก็ดูอาจจะดูโทรมอะไรเงี้ยนะฮะ แต่ว่าเออ feedback กลับมาก็ก็ดีดีกว่าที่เราคิดอย่างเงี้ยครับ เพื่อนๆก็ทักว่าเออชอบชอบลุคนี้อะไรเงี้ยฮะครับ
ฝากฝากเนาะ
ฝากถึงคนที่แบบมีปัญหาเรื่องของผมของหนวดของอะไรอย่างเงี้ยที่แบบเรื่องอะไรนะ
ครับ ก็ผมผมฝากเรื่องของเอ่อการเหมือนเปิดใจกล้ากล้าที่จะเหมือนใช้สินค้าของเราครับ J Hair Serum เนี่ยอยู่มา สอง ปีแล้วนะครับ มีมีรีวิว มีคนใช้เยอะแยะมากมายครับ ไม่ว่าจะเป็นผมเองก็ตามนะครับ หรือว่าคนอื่นที่ใช้นะครับ คุณจะสังเกตเห็นได้เลยว่าโหมีป้ายโฆษณาเยอะแยะมากมายเต็มไปหมดเนี่ยผมผมรู้สึกว่านี่คือสิ่งหนึ่งที่ที่ผมเชื่อใจและเชื่อถือ เพราะว่า ถ้าถ้าไม่เกิดการซื้อซ้ำเนี่ย คงจะไม่มีการโฆษณาอะไรขนาดนี้แน่นอนงั้นแสดงว่า มีความเชื่อมั่นจากผู้ใช้จริงอยู่แล้ว มีการซื้อซ้ำ แล้วก็ ทำให้คนเนี่ย ใช้มีความเชื่อมั่นในในตัวสินค้า แล้วก็ผมก็ขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้น อยากให้ทุกคนเปิดใจลองลองใช้สินค้า หรือจะเป็นตัวแทนก็ได้นะครับ ทางเพจของ J Hair ก็มีการรับเจ การรับตัวแทนด้วยนะครับก็ยังไงก็ฝาก J Hair Serum ด้วยครับสูตรใหม่นะครับผม
พี่ท็อปค่ะขออนุญาตถามนิดนึงค่ะเหมือนล่าสุดมันก็มีข่าวว่าพี่ท็อปค่ะโดนสาวคนนึงแจ้งความกลับอะค่ะพี่แล้วหลายคนก็โยงเป็นพี่อะไรอย่างเงี้ยอยากให้ชี้แจงนิดนึงว่าเกี่ยวข้องกับเรายังไงอะไรเงี้ย
เอ่อเรื่องนี้ผมยังไม่ทราบนะครับคือถ้าถ้าถ้าถามในเรื่องของแจ้งความเนี่ยเอ่อผมเองก็ยังไม่ได้มีไม่ได้รับเอกสารอะไรใดๆนะครับ
คือทางทนายยังไม่ได้โทรมาแจ้งเราเลยใช่ไหมครับหรือว่ายังไง
คือหมายความว่ายังไงครับ
ทนายเขามาแจ้งเราค่ะ
ทางทนายเราครับได้แจ้งไหมครับว่าทนายเขาได้ฟ้องเราครับ
เหมือนมีข่าวว่า
ไม่คือคือผมผมเรียนอย่างนี้ครับในเรื่องของการแจ้งความหรือว่าอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะครับเอ่อมันจะต้องมีเอกสารส่งมาส่งมาให้ผมใช่ไหมฮะ เพราะฉะนั้นณวันนี้เนี่ยผมยังไม่ได้รับเอกสารใดๆผมก็เลยไม่แน่ใจว่าสิ่งที่พี่พูดถึงเนี่ยเอ่อเป็นผมหรือเปล่า
อ่ะไม่งั้นย้อนกลับไปเราได้แจ้งความกับเพจเพจหนึ่งไว้ไหมครับ
ถูกต้องครับผมแจ้งความกับเพจเพจหนึ่งครับ
เนื่องจาก
แจ้งกับเพจหรือแจ้งกับรายบุคคล
กับ
ผมแจ้งความเป็นเพจนะครับเพราะว่าผมไม่ทราบว่าตรงไหนคือใคร
เราไม่เราไม่ได้ระบุว่าเป็นใครใช่ไหมครับ
ผมยังเรียนเหมือนเดิมครับว่าผมแจ้งความเพจครับ
แจ้งความเกี่ยวกับ หมิ่นหมิ่นประมาทหรืออะไรบ้าง
ใช่ครับคืออย่างที่ผมว่าพี่ๆน่าจะได้ได้ทราบข่าวไปนะครับว่าเอ่อมีการเขียนข้อความที่เอ่อ จูงใจให้ให้คนมีความเข้าใจผิดนะครับแล้วก็ก่อนหน้านี้ผมเคยได้ให้สัมภาษณ์ไปแล้วว่าจะดำเนินคดีซึ่งผมเองผมเป็นบุคคลธรรมดาทั่วไปไม่ไม่ได้ทราบว่าเพจ นั้นคือใครนะฮะก็ได้มีความการแจ้งความไปเกี่ยวกับเพจโดยเฉพาะ
แต่เหมือนทางทางนนท์เขาชี้แจงมาประมาณว่าได้มีการคุยกันแล้วว่าเป็นการแจ้งความส่วนตัวอะไรเงี้ยเขาได้มีการคุยกับพี่ท็อปจริงๆไหมคะตามที่เขาได้
เอ่อหมายถึงว่าบุคคลที่
ที่อ้างว่าเขาแจ้งความกลับพี่ท็อป
คือผมผมเรียนอย่างนี้ฮะทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นเนี่ยมันเป็นการดำเนินการของ พนักงานสืบสวนนะครับมีขั้นตอนหลายๆอย่างซึ่งซึ่งผมไม่ขอลงรายละเอียดแต่ว่า มีการเข้ามาพูดคุยซึ่งซึ่งทนายผมได้เข้าไปพูดคุยนะครับใช่ครับ
อย่างพี่ท็อปเองได้ติดตามคดีไหมคะเพราะเหมือนเขาก็บอกว่าทางศาลเนี่ยไม่ไม่รับแจ้งเพราะว่ามันไม่มีมูลเหตุว่าเป็นเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อันนี้ผมผมก็ไม่ทราบนะครับเพราะว่ามันเป็นความลับทางราชการแล้วก็เป็นเรื่องของพนักงานสืบสวน ครับ
ตั้งแต่เราตั้งแต่เราแจ้งความไปอะไรเงี้ยมันมีขั้นตอนอะไรบ้างดำเนินการอะไรไปถึงไหน
อืมตอนนี้อยู่ในระหว่างการสืบสวนนะครับเรื่องของการสืบสวนเนี่ยผมเองเป็นบุคคลธรรมดาไม่ได้มีสิทธิ์ในการเข้าไปล่วงรู้หรือรับทราบว่าเกิดอะไรขึ้นมีวิธีการอย่างไร มันมันเป็นเรื่องความลับของทางราชการอันนี้ผมให้รายละเอียดไม่ได้เลย
ด้วยระยะเวลาที่มันค่อนข้างที่จะนานแล้วเรายังติดใจหรือว่าอยากจะเอาผิดหรือว่าอยากจะยังไงต่อ
ใช่ครับ พี่ๆยังว่านานเลย ผมก็ว่านานแต่ว่าคือเราเราก็ต้องเคารพใน กระบวนการทางด้านกฎหมายของของเรานะครับแล้วก็ต้องให้เกียรติทางพนักงานสืบสวนเขา สืบนะฮะผมว่าจริงๆแล้วมันก็ ใครๆก็คงอยากจะให้เรื่องทุกอย่างมันจบเร็วที่สุดแหละ แต่ว่าเราต้องเคารพทุกสิ่งทุกอย่างตามกระบวนการกฎหมายเคารพสิทธิของแต่ละคนครับ
มันคืบหน้ายังไงบ้างไหมคะ
ครับ
มันคืบหน้ายังไง
ก็มีความคืบหน้าครับก็มีความคืบหน้า
อย่างเช่นแบบเขาจะยอมรับแล้วว่าเขาโพสต์ถึงเรา
คือคือผมใช้คำว่าเขาไม่ได้เพราะผมไม่ทราบเลย
คือตอนนี้ก็ยังไม่รู้ว่า
ส่วนส่วนตัวผมเองผมผมไม่ได้ไปก้าวก่ายตรงนั้นนะครับผมผมเรียนแบบนี้ดีกว่าเพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมัน มันจะส่งผลต่อรูปคดีเพราะฉะนั้นพนักงานสืบสวนเองเขาก็ก็มีหน้าที่ของเขาผมเองเอ่อเป็นผู้เสียหายนะครับผมผมย้ำว่าตอนนี้จริงๆแล้วผมเป็นผู้เสียหายเพราะฉะนั้นเอ่อผมเองก็อยากเร่งก็อยากรู้ทุกอย่างเหมือนที่ทุกคนอยากรู้แหละแต่เราต้องให้เกียรติซึ่งกันและกัน
อ่ะยืนยันว่าไม่ได้เป็นการแจ้งความผิดตัวก็คือแจ้งเหตุอย่างเดียว
ใช่ครับผมแจ้งความเพจ
และการที่เขาฟ้องกลับมามันมีผลกระทบกับเราไหมครับหรือว่าอยากจะชี้แจงยังไงว่า
เออพอมันมีข่าวว่าเป็น
คือพอมันมีข่าวผมผมก็ยังไม่ได้เห็นข่าวเลยนะผมก็เพิ่งทราบเหมือนพี่ว่ามันจะเป็นข่าวแต่ว่าเอ่อผมก็ไม่ได้กังวลอะไรเพราะว่าเราไม่ทำผิดอะไร ผมอย่างที่ผมเรียนไปเลยผมแจ้งความเพจจริง ครับ
ยังไม่มีเรื่องของ หมายศาลหรือกฎอะไรมาถึงเราใช่ไหมครับ
ใช่ครับก็มันเป็นเรื่องของเอกสารนะครับมันไม่ตอนนี้ณตอนนี้ยังไม่มีผมก็ตอบได้เท่านี้
สมมุติถ้ามันเป็นเราจริงๆขึ้นมาแอบวิตกหรือว่าหวั่นใจอะไรกับเคสตรงนี้หรือเปล่า
ก็ไม่ได้กังวลอะไรนะครับ
พี่ถามอีกนิดนึงเขาเขาบอกว่าถ้าเหมือนอันนี้คือสมมติในกรณีถ้าถ้าถ้าเขาบอกว่าพี่ท็อปเนี่ยก็คือไม่ได้ไม่ได้ทราบจริงตามที่เขาว่าอย่างเงี้ยเขาบอกว่าอยากจะให้เราขอโทษอะไรอย่างเงี้ย
อันนี้
อืมหรือถอนหรืออะไร
จริงๆมันหรือถอนฟ้องอะไรอย่างเงี้ยพี่
คือหมายถึงว่าบุคคลคนนั้นต้องการให้ผมขอโทษ
ใช่เขาบอกมาตอนแรกเนี่ยต้องการแค่ขอโทษแล้วก็ถอนฟ้องก็คือจบแต่เหมือนว่า ทางพี่ท็อปเองก็แบบนิ่งไปเป็นเดือนอะไรเงี้ยเขาก็รู้สึกว่าเขาเลยอยากอยากจะเอาเรื่องให้ถึงที่สุดอะไรเงี้ยพี่
ครับอันนี้ก็เป็นสิทธิของเขานะครับผมผมเองก็ก็ต้องเคารพในสิทธิของเขาครับ
อืม ค่ะ พี่ท็อปค่ะแล้วกับทางเพจเขาส่งตัวแทนมาคุยไกล่เกลี่ยกับเราไหมคะ
ไม่มีเลยครับ
ก็คือเงียบ
ใช่ครับ
ตำรวจได้แจ้งอะไรมาไหมคะพี่
นี่คือสิ่งที่น่าตกใจเหมือนกันครับ
เออ วันนี้ก็ยังยืนยันว่ายังจะเอาผิดกับเขาอยู่
ครับ ก็ดำเนินคดีตามกฎหมายนะครับกับกับเขาเนี่ยผมผมไม่อยากใช้คำว่าเขาใช่ครับผมอยากใช้คำว่าเพจมากกว่า
กับเพจกับเพจ
คือคืออย่างที่ทุกอย่างที่ผมเรียนแจ้งไปเลยผมผมได้มอบหมายให้ทนายไปแจ้งความณวันนี้คืออยู่ใน ขั้นตอนของการสืบสวนของเจ้าหน้าที่สืบสวนครับ
อืมในเรื่องของสภาพจิตใจครอบครัวคุณแม่ต่างๆมัน
เพราะ
คุณแม่
ดี
ย้อนกลับไปย้อนกลับไปวันนั้นอะไรมันคือจุดที่ทำให้เราต้องถึงขึ้นมาแจ้งความแล้วก็ฟ้องในวันนี้ครับ
ก็ดีขึ้นครับ อืม คือผมมองประเด็นนี้ครับผมมองประเด็นที่ มันมีการเขียนข่าวเท็จขึ้นมาเพื่อโจมตี ผมและครอบครัว ซึ่ง มีมีการได้ชี้แจงไปแล้วจาก บุคคลคนหนึ่งซึ่งบอกไปแล้วว่ามันไม่ใช่ความจริงนะครับ ซึ่งเป็นตรงนี้เนี่ยผมก็เลย ผมก็เลยไม่เข้าใจว่าเออทำไมทำไมถึงต้องมาทำร้ายผมและครอบครัว ผมเองผมไม่เคยทำอะไรให้เขาหรืออะไรยังไงเลยนะฮะผมผมไม่แน่ใจและผมก็ไม่ทราบและผมมองว่า คือคุณ คุณมีคนติดตามเยอะอ่ะ บางครั้งบางสิ่งที่คุณเขียนน่าจะต้องพิจารณาหาข้อเท็จจริงมาแล้ว มันมันกระทบถ้าสมมุติว่า วันนั้น คุณพ่อผมไม่ได้อยู่กับแม่ จะเป็นยังไง มัน คือในฐานะที่ผมเป็นลูกอะคุณแม่ผมผมพูดตรงๆคุณแม่ผมไม่ได้เกี่ยวข้องกับวงการบันเทิงหรือใดๆเพราะฉะนั้นภูมิต้านทานของคนแต่ละคนมันไม่เหมือนกันนะครับอันนี้ผมเรียนอย่างนี้จริงๆแล้วถ้าเป็นครอบครัวอื่นล่ะ ครอบครัวที่ เขาอาจจะมีเรื่องเครียดอยู่แล้วก็ได้ มัน มันกระทบต่อจิตใจอะแล้วผมไม่คิดว่าเรื่องนี้มันจะ มันจะเป็นเรื่องที่ดีมันมันควรจะ มีวิจารณญาณมากขึ้นนี่คือสิ่งที่ผมอยากจะเรียกร้องมากกว่าผมไม่ได้อยากจะมาหาเรื่องหรืออะไรแต่แต่ผมย้ำว่าวันนี้ผมเป็นผู้เสียหายครอบครัวผมเสียหาย ทุกวันนี้ก็ยังไม่ได้มีการขอโทษไม่ได้มีการลงขอโทษใดๆทั้งสิ้นเลย
ตอนนี้สภาพจิตใจคุณแม่เป็นยังไงบ้างคะโอเคขึ้น
ก็โอเคขึ้นครับใช่ครับเราก็ คือคือมันก็ผ่านมานานแล้วมันนะครับสามเดือนกว่าแล้วอะไรเงี้ยครับก็เราก็ให้กำลังใจคุณแม่ก็เข้มแข็งขึ้นครับ
คนรอบนอกที่เขาไม่รู้เข้าใจผิดต่อครอบครัวพี่ท็อปยังไงบ้างไหมครับมันมี feedback อะไรแบบนี้เข้ามาบ้างไหม
คือจริงๆแล้วอ่ะผมว่าคนที่รู้จักครอบครัวผมจริงๆอ่ะเขาก็ไม่ได้เชื่อในข่าวหรอก แต่ คือคุณลองคุณลองนึกภาพ สายโทรศัพท์ที่โทรเข้ามาตลอดเวลาแล้วมาถามเรื่องเนี้ย มันมันกระทบกระเทือนต่อจิตใจนะใช่ครับนั่นนั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้นแล้ว การที่ต้องเสพข่าวอะไรตลอดเวลาแบบเนี้ย ถ้า ถ้าจิตใจไม่ได้แบบ เข้มแข็งมากพอ บางครั้งมันก็มันก็ส่งผลเนาะแล้วแล้ว เขาอายุเยอะแล้วอะครับเออเขาอายุเยอะแล้วอะ
อย่างส่วนตัวพี่ท็อปเครียดไหมคะเพราะเหมือนแบบเรื่องมันก็มาเกิดขึ้นอีกแล้วอะไรเงี้ย
หมายถึงว่า
เหมือนตอนวันวันวันเนี้ยค่ะยังเครียดอยู่ไหมคะ
ณตอนนี้เครียดมากไหม
เอ่อผมไม่ได้เครียดอะไรนะครับไม่ได้เครียดอะไรเพราะว่า เอ่อเราก็ทำตามขั้นตอนของ กฎหมายนะครับ เราทำได้เท่าที่เราทำได้เราทำดีที่สุดแล้วณณวันนี้นะครับสิ่งที่ ผมว่าควรจะทำก็คงเป็นเรื่องของการปรับใจของตัวเองแล้วก็ดูแลสภาพจิตใจของคุณแม่
หลังจากข่าวออกไปวันนี้ถ้าเกิดว่าทางเพจมีการติดต่อมาขอโทษหรืออะไรเงี้ยจะเออจะสามารถคุยกันได้ไหมคะ
ก็ ผมขอดู คำพูดของเขาดีกว่าผมอยากทราบเหตุผลเหมือนกันว่าว่ามันคืออะไร ตรงนี้ผมคงยังตอบให้คำตอบไม่ได้
มีกำลังใจดีๆบ้างไหมคะช่วงที่ผ่านมา <laughs>
<laughs> ก็มีครับก็จริงๆแล้วก็คือคุณพ่อคุณแม่น้องชายหรือว่าคนรอบข้างแฟนคลับเอ่อคนเพื่อนๆของเราคนที่รักเราทุกคนเขาก็ก็ให้กำลังใจกับเราอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ส่วนตัวผมแล้วผมพูดจริงๆว่าผมค่อนข้างผมค่อนข้างเฉยๆใช่เพราะว่าเราอยู่ในวงการนี้เนาะเราเราก็เห็นข่าวเห็นอะไรแบบนี้มาค่อนข้างมากพอสมควรแต่ประเด็นมันคือมันไปกระทบกับกับครอบครัวของเรา เราก็เราก็รู้สึกว่า ในฐานะที่เราเป็นลูกชายคนหนึ่งเราก็ควรจะต้อง เอ่อปกป้องคุณแม่แล้วก็ ต้อง เรียกร้องยืนยันความถูกต้อง
กับเรื่องเออหัวใจที่ไม่ใช่คนในครอบครัว
สถานะหัวใจมัน เป็นยังไงบ้างคะ
ครับ
อัปเดต <laughs> เออมีไหมคะมีแบบ
ไม่มีอะไรเลยครับ ไม่มีครับ
โสดหรือยังไงนะคะ
โสดครับ
โสด
อืม
เอ่อที่เคยมีข่าวว่าแบบกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กอะไรนี้ไม่มีแล้วใช่ไหมครับ
นี่ข่าวกุ๊กกิ๊กด้วยเหรอครับ
กับน้องกับกับน้องหยดน้ำที่
กับน้อง หยดหยดน้ำ
อ๋อครับ
มีข่าวว่าคุยกันอะไรอย่างเงี้ย
ครับครับครับก็ก็ไม่ได้ไม่ได้คบกันแล้ว
นั่น
สี่เดือนแล้วครับ
ข่าวกระทบไหมคะหรือว่าหรือว่าก่อนหน้าที่จะเป็นข่าว
ก่อนหน้าครับ
ไม่ได้เกี่ยวกับสิ่งที่เกิดข่าวเกิดขึ้น
ครับผม
จบกันด้วยสวยงามไหมครับพี่ท็อปหรือว่ามันเป็นประเด็นอะไรหรือเปล่าทำไมถึงแบบ จากกันแบบว่าเร็วจัง
ก็จริงๆแล้วไม่มีใครอยากจากกันหรอกนะผมว่านะแต่ว่าเอ่อสิ่งที่ต้องยอมรับก็คือคนเรา พอ พอทุกอย่างมันจบแล้วเราก็ต้องยอมรับ ยอมรับในสิ่งที่มันเกิดขึ้นเท่านั้นเองผมว่าการที่มันจะจบ ดีหรือไม่ดีหรือหาเหตุผลอะไรยังไงที่มารองรองรับอ่ะมันก็มันก็คงไม่มีประโยชน์ไม่มีใครไม่เสียใจกับการเลิกลา ครับ เพียงแต่ว่าเราจะทำยังไงให้ใจเรามันดีที่เร็วที่สุดเราไปโฟกัสกับอะไร ใช่ครับเราวางอารมณ์ยังไง
อย่างมีหลายๆเรื่องเข้ามารวมๆกันช่วงนั้นเนาะตอนนี้โอเคแล้วเนาะ
ใช่ครับเราตอนนั้นนี่คือสุดยอดจริงๆครับ
<laughs> ตอนนี้โอเคแล้วพร้อมลุยต่อ
ครับ ครับผม
โอเค
เปิดใจรับคนใหม่ยังคะ
ไม่ครับหมายถึงว่าไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้คิดว่าจะเปิดใจหรือว่าจะปิดอะไรอย่างเงี้ยครับเราก็ เหมือนวันนี้เราก็ทำงานไปถ้าถ้ามันมีก็มีไม่มีก็ไม่เป็นไรอะไรเงี้ยครับผมไม่ได้ เราก็ผ่านมาเยอะมากแล้วเหมือนกัน <laughs> แล้วก็ก็ก็เข้าใจในในวิถีของมันมากกว่า
เขากลัวไหมว่าข่าวมันจะทำให้ผู้หญิงที่เข้ามาเขาดูจากข่าวมากกว่าดูจากตัวตน
กลัวเรา
เขาจะตัดสินจากข่าว
โหก็ไม่ได้ไม่ได้กลัวนะครับ มัน ไม่ได้ผิดเขาก็ไม่ได้ผิดที่จะที่จะตัดสินผมจากข่าวแต่ว่าถ้าจะมีคนเข้ามาสักคนหนึ่งแล้ว ถ้าเขาเลือกจะตัดสินจากข่าวเขาก็คงไม่เข้ามาตั้งแต่แรกแล้วหรือเปล่าใช่ไหมอืมผมว่าไม่ได้กังวลเรื่องนั้นครับ
อ่า อ่ะท็อปอัปเดตงานนิดนึงเห็นว่าเรื่องสัญญงสัญญาเหมือนจะไม่ได้ต่อหรือว่าใกล้หมดหรือยังไง
ครับ ก็ยังไม่ใกล้นะครับนี่อันนี้ก็เป็นเรื่องงงๆเหมือนกันนะครับคือคือยังผมยังมีสัญญาอยู่กับช่องสาม
เออ เออเออ ประมาณกี่ปี
ผมผมขออนุญาตไม่ไม่ไม่เรียนแจ้งดีกว่าว่าสัญญาเหลือเท่าไหร่นะผมจำเป็นจะต้องให้เกียรติทางทางช่องสามนะครับแต่ว่าผมยืนยันว่านะวันนี้ผมยังมีสัญญาอยู่กับช่องสาม
อืม
แล้วก็ผมจะยังคงอยู่กับช่องสามต่อไป
อืม
ถ่ายละครอยู่ค่ะเรื่อง
นะครับ ถ่ายละครอยู่สองเรื่องครับเรื่องปมเสน่หา
เออ
แล้วก็เรื่องเกมล่าทรชนครับ
อ๋อยังไม่มีความคิดเรื่องอิสระหรือว่ายกย้ายอะไรเนาะสำหรับเรา
ผมว่าอันนั้นมันเป็นเรื่องของอนาคตนะครับแล้วก็ณวันนี้มันยังมีสัญญาอยู่มันไม่จำเป็นจะต้องมามาคิดอะไรเรื่องนั้นน่ะใช่ครับแล้วก็ เรื่องนั้นมันเป็นเรื่องของ ผู้ใหญ่ ใช่ผมไม่ได้มีสิทธิ์สิทธิ์ไปแบบบอกว่าต่อสัญญากับผมเป็นเรื่องที่ผู้ใหญ่ต้องเหมือนมอบโอกาสให้กับผมครับ
อ่ะได้ดู
มีช่องอื่นมาจีบบ้างไหมคะเพราะเดี๋ยวนี้แบบหลายคนก็นิยมเป็นอิสระอะไรอย่างเงี้ย
อืมผมว่าณตอนนี้ยังไม่ยังไม่มีอะไรนะครับใช่
แต่รอชมผลงานเมื่อไหร่ดี
ครับ
ผลงานละครเมื่อไหร่ดี
อยากอยากอยากรีบเสร็จแล้วเหมือนกันครับ
รีบ on <laughs> ปีหน้าเนาะ
น่าน่าจะปีหน้าครับแต่ว่าไม่ไม่ทราบว่าเดือนไหน
โอเคครับขอบคุณนะครับคุณท็อปพี่พี่ท็อป insert นิดนึง
ครับ
ต้องออกยังไงยืนแบบมองเออมองมอง หลายเรื่องนิดนึง
มองยังไงไปด้านโน้นก่อนแล้วมาด้านนี้พี่ท็อป
ครับ
อ่ะไป